กูไม่ได้เฮียมันก็ไอเฮียแต่ตอนนี้แม่มึงกลัวปูกูถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical ถ้าเกิดผมทำคุณปวดจนทนไม่ไหวผม
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมโกนัย Racing หรือว่าโก๋นัยบรรลัยยนต์อีกแล้วนะครับผมทุกคนอันนี้ผมก็เปิดธุรกิจใหม่แล้วนะครับผมทุกคนก็คือวันนี้ผมทำการเรียกว่าอะไรทำการเปิดร้านซ่อมนะครับผมแต่ไม่มีหน้าร้านนะครับผมทุกคนอันนี้ก็ลูกค้าเขาสั่งจองไว้นะครับผมว่าเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าแล้วก็เปลี่ยน ยางหลังนะครับผมทุกคนอันนี้เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนแบตก่อนเพราะว่าเมื่อวานก็ทำไปแล้วประมาณ 2-3 คัน นี่ต้องชาร์จไว้ตลอดนะครับผมแบตเตอรี่สับเปลี่ยนกันเพราะว่าเราต้องใช้อยู่ตลอดโอเคนี่ผมชาร์จไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมทุกคนอันนี้รถผมก็จะเป็นHonda Lead นะครับผมสำหรับในการใช้ขนเครื่องไม้เครื่องมือ มีครบหมดเลย เหล็กงัดยางนะครับผมแล้วก็พวกเครื่องมือก็อยู่ในนี้หมดเลยนี่ไงทุกคนรถ service ก็พอได้เงินใช้นะครับผมทุกคน เดี๋ยววันนี้รอบนี้ผมก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยน ลูกปืนนะครับผมลูกปืนล้อหน้า ให้เขาที่ในโรงงานนะครับผมทุกคน ก็คือผมคิดว่าธุรกิจนี้ก็น่าจะ work อยู่นะ แบบไม่มีหน้าร้านนะครับผม นี่ก็ออกจากหมู่บ้านแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานเลยดีกว่านะครับผมทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับผมทุกคนว่าจะเป็นยังไงในการทำงานของผมในรอบนี้นะครับผมโอเคไปดูกันก็เมื่อกี้ก็มีคนทักเข้ามาใน Facebook ผมแล้วนะครับผมบอกว่า ให้ไปรื้อรถให้หน่อย เดี๋ยวเขาจะสลับเครื่องกันนะครับผมก็คือเครื่อง X-Max ผ่าเครื่องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงก็คือลูกค้าเขาจะสับตัวนะครับผมทุกคนอันนี้ผมก็คิดค่าแรงไปคันละ1,000นะครับผมทุกคนอีกเครื่องนึงทำเดิมอีกเครื่องนึงทำลูกนะครับผมจะเอาเครื่องที่ทำลูก ไปใส่เครื่องเดิมนะครับผมแล้วก็จะขายเครื่องเดิมทิ้งนะครับผมทุกคนงงชิบหายเลยจะเล่ายังไงดีวะวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้กี่บาทนะครับผมทุกคนในการซ่อมรถในครั้งนี้แต่เราต้องบอกรปภ.ก่อนว่า มาซ่อมรถอีกแล้วครับ ครับ เนี่ยเราก็ต้องบอกรปภ.นะครับผมทุกคนว่าเรามาทำอะไรเพื่อที่เราจะได้ซ่อมรถง่ายๆแบบชิวๆนะครับผมตอนนี้ก็เป็นโรงงานเก่าผมนั่นแหละ แต่ผมไม่สนใจ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันก็จะเป็นแกนฟิลาโน่คันนี้นะครับผม ที่ต้องทำการ เปลี่ยนลูกปืน เห็นไหมทุกคนมันโยกได้กึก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  โอเคเดี๋ยวเราเอาเครื่องมือมาทำข้างในดีกว่า มา โอเคครับผมทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ1คันนะครับผมทุกคนก็คือคันนี้ผมก็ได้ ทั้งหมด220 บาทนะครับผมทุกคนก็ได้มาทั้งหมด220 บาทเดี๋ยวเราก็ ทักหาลูกค้าอีกคนหนึ่งแล้วนะครับผมก็พี่เขาก็จะเปลี่ยนยางนะครับผมทุกคนก็เลยทักหาไปแล้วแต่เขาจะไม่ตอบ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำเงินได้กี่บาทนะครับผม เมื่อเช้าเนี่ยผมได้มากี่บาทแล้วเมื่อเช้าเนี่ย รอบนี้เขาโอน มา200แล้วครับผม220เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ผมได้มากี่บาทปะ เมื่อเช้านี่ได้มาประมาณ310 บาทนะครับผมทุกคนเมื่อเช้า310 บาท220เป็น530นะครับผมวันนี้ ก็คือน้ำมันผมก็จะหมดแล้วก็พริบแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเติมน้ำมันอีกประมาณสัก50 บาทนะครับผมทุกคน ก็สรุปวันนี้ตอนนี้นะครับผมยังไม่ถึงครึ่งวันเลยตอนนี้บ่ายโมงนะครับผมก็ได้มา530 บาทแล้วนะครับผมทุกคน แล้วก็มีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งนะครับผม ก็เลยถามเขาว่าสามารถถ่ายคลิปได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ให้ถ่ายครับพี่เขาว่าอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปประกอบเครื่องให้เขานะครับผมทุกคนก็คือเครื่อง X-Max โอเค ก็เปิดธุรกิจใหม่วันแรกก็ถือว่า ปังอยู่เลยครับผมถือว่าปังอยู่พอได้อยู่ มันก็ดีกว่าทำงานโรงงานนะเอาง่ายๆคือมันเป็นอิสระนะครับผมทุกคนมันไม่ต้องไปกดดันมันอยู่ในกรอบในเกณฑ์ผมก็คือผมเป็นคนที่หัวดื้อหัวแข็งนะไม่ชอบอยู่ในกรอบในเกณฑ์นะครับผมทุกคน ตอนนี้ครึ่งวันเราก็ได้มาแล้ว530 บาทเป็นไงทุกคนสุดไหม เปิดธุรกิจใหม่อันนี้ก็คือผมโพสต์ทั้งหน้าเฟซ โพสต์ทั้งหน้าเฟซโพสต์ทั้งในเพจโพสต์ทั้งในกลุ่มนะครับผมอันนี้ก็คือผมรับ ทำเฉพาะ อมตะนครนะครับผมชลบุรีนะครับผมก็คือเฟส6เฟส7เฟส8เฟส9เฟส10นะครับผมทุกคนผมรับแค่นี้นะครับผมแต่ถ้าเกินนี้ก็ คือต้องมี ค่าน้ำมันเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่ามันไกล ผมก็เลาะๆและๆอ้อมๆแม่ๆไปแถวนี้เลยทุกคน วันนี้ก็ได้มาประมาณนี้ครึ่งวันนะครึ่งวัน530นะครับผมครึ่งวัน ร้านลูกพี่ร้านพี่จัน โอเค เดี๋ยวผมไปประกอบมาเครื่องรถก่อนนะครับผมทุกคนรอระหว่างพี่เขาตอบมาว่าเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนยางนะครับผมทุกคนสั่งยางมาแล้วไม่เปลี่ยนยางเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไง โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไน Racing หรือว่ากดในบรรลัยยนต์ได้เลยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไป รถ10 ล้อมา
กูไม่ได้เฮียมันก็ไอหีบแต่ตอนนี้แม่มึงกลัวกูก็ถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical แต่เกิดผมทำคุณปวดจนทนไม่ไหวผม